เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตุ๊กตานะคะ วันนี้ตุ๊กตาจะนำเสนอ Toyota Altis 1.8G ค่ะ เป็นรถปี 2012 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 320,000 บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ 6,000 ต้นๆ เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบตัวรถกันเลยค่ะ ไฟหน้านะคะจะได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ค่ะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 ยางปี 2018 ค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ มาพร้อมกับกระจกมองข้างค่ะ มีกันสาดให้ครบทั้ง 4 บานเลยนะคะ จะมีนะคะสเกิร์ตนะคะ สปอยเลอร์นะคะ รอบคันเลยค่ะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ ได้เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็น LED ค่ะ มาพร้อมกับไฟทับทิมด้านล่างนะคะ เสริมความโดดเด่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ฝั่งคนขับค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยนะคะจะได้เป็น multifunction ค่ะ คอนโซลกลางนะคะ เครื่องเล่น CD USB นะคะ AUX ค่ะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์บันไดค่ะ มีช่องใส่ของนะคะ เสียบไฟนะคะให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีช่อง วาง แก้วให้นะคะ ส่วนที่เท้าแขนนะคะเป็นช่องเก็บของชั้นที่ 1 และชั้นที่ 2 ให้นะคะ รถคันนี้บอกเลยนะคะว่าจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมหรือสีเบจนะคะ ทั้งคันเลยค่ะทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ บอกเลยว่าสะอาดสะอ้านนะคะ จะมีนะคะที่เท้าแขนให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่วางแก้วนะคะ ตรงคอนโซลกลางของด้านหลังนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เปิดตรงนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ออกเลยนะคะว่ารถร้านของเราไม่มีรถชนหนักตัดต่อนะคะ จมน้ำกับสีพลิกคว่ำ เล่มชำรุดสูญหายนะคะ เป็นเครื่องแน่นนะคะ น้ำมันไม่มีเยิ้มนะคะ ในส่วนด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะของเรานะคะ จะมีถาดรองให้นะคะ มียางอะไหล่แม่แรงนะคะ เครื่องมืออะไหล่ให้ครบเลยค่ะ ค่ะ รถสวยถูกใจไหมคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ เข้ามาดูรถที่บริษัทเราได้เลยนะคะ อยู่ที่เสรีไทย 95 เลยซอยมา 20 เมตรติดถนนนะคะ หรือโทรหาตุ๊กตาได้เลยนะคะ เบอร์ 0906565726 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เวลามีรถเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ